สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีกุน จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับท่านที่เกิดปีกุนนะครับดวงชะตาในเดือนมกราคม 2568 นี้นะครับถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องตั้งสตินะครับใช้ปัญญาในการนำทางชีวิตจะพบเจอทั้งโอกาสดีและอุปสรรคหากใช้ความรอบคอบและความอดทนนะครับทุกสิ่งที่คุณหวังไว้มีเกณฑ์สำเร็จตามเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาเจาะลึกดวงในแต่ละด้านนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมและเสริมความมั่นใจเนี่ยให้กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ได้แน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะพบกับการเจาะลึกแบบละเอียดนะครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทางช่องนะครับโดยการสนับสนุนช่องนะครับง่ายนิดเดียวนะครับแค่กดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์นะครับแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนทางช่องแล้วนะครับหรือหากท่านไหนที่มีการช้อปปิ้งนะครับหรือว่าซื้อของออนไลน์เป็นประจำนะครับท่านสามารถกดที่คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมมีการปักตะกร้านะครับสินค้าที่ Shopee ไว้ได้นะครับพอกดไปแล้วเนี่ยท่านสามารถซื้อสินค้าที่ท่านจำเป็นต้องซื้อต้องใช้เนี่ยนะครับก็สามารถกดซื้อได้นะครับหรือหากท่านไหนที่อยากจะกดขอบคุณผมนะครับก็สามารถกดที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับจะมีคำว่าขอบคุณอยู่นะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนทางช่องนะครับผลักดันช่องเนี่ยมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ท่านสำเร็จทุกประการตามที่ท่านคาดหวังไว้นะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานนะครับการงานของท่านที่เกิดปีกุนในเดือนนี้นะครับท่านมีเกณฑ์นะครับจะขยับขยายนะครับอาจได้รับมอบหมายนะครับงานสำคัญเนี่ยหรือมีโอกาสเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับหากคุณมีแผนเปลี่ยนงานนะครับหรือสมัครงานใหม่นะครับเดือนนี้ผมบอกเลยว่าจะได้รับข่าวดีนะครับแต่ก็ต้องระวังนะเรื่องของการสื่อสารและความเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยรวมถึงการตัดสินใจอะไรที่มันเร่งรีบจนเกินไปนะครับอาจทำให้เกิดปัญหาได้ในระยะยาวนะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยคือผมอยากให้คุณวางแผนนะครับอย่างละเอียดและอย่าลังเลนะครับที่จะปรึกษาคนที่เก่งกว่าเราปรึกษาคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับอย่าคิดว่าความคิดของตนเองเนี่ยถูกเสมอไปนะครับบางทีถ้าเราปรึกษาคนที่เก่งกว่าปรึกษาคนที่มีความรู้ประสบการณ์มากกว่าจะทำให้คุณเก่งแบบก้าวกระโดดได้นะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ ถือว่าเดือนนี้มีความมั่นคงนะครับ คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่การมีรายได้เขาเรียกว่าแต่การมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็อย่าชะล่าใจไปนะครับ คุณยังมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ บางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนใกล้ชิดนะครับ คุณต้องรับผิดชอบนะครับ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ระวังการใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัว หรือการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือค้าขายเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสขยายตลาด และสร้างรายได้เพิ่มอย่างมากนะครับ แต่ควรเน้นนะครับ เน้นการบริหารจัดการเงินสดเนี่ยให้ดีนะ ผมอยากให้วางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการเงินสดให้ดีๆเลยนะครับ เดือนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ดวงด้านความรักครับ คนโสดนะครับ มีเกณฑ์จะพบเจอกับคนที่ถูกใจนะครับ ผ่านการแนะนำของเพื่อน ผ่านการแนะนำของคนรู้จักนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนิดนึงนะครับ อย่าเร่งรัดความสัมพันธ์จนเกินไปนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักในเดือนนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างราบรื่นนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของความหึงหวง หรือความเข้าใจผิดนะครับ ที่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรนะครับ พยายามใช้ความใจเย็นนะครับ และการพูดคุยกันอย่างเปิดอกเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ เปิดคุยคือต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ การคุยตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ ต้องคุยให้เขาเรียกว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ รับรู้ถึงความรักความรู้สึกดีๆ ถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนเราฟังเพลงนะครับ เพลงไหนที่นักร้องเนี่ยนะครับ สื่ออารมณ์ได้แบบ ให้เราแบบได้รับอารมณ์ตามเนื้อเพลงนะครับ คุณก็ชอบถูกไหมนะ เหมือนกันเลยคู่รักนะครับ บางทีโอเคผมเข้าใจว่าคุณอาจจะรักเขาแหละนะครับ แต่เวลาท่าที การแสดงออกภาษามือภาษากายเนี่ยมันเหมือนไม่ได้รักนะครับ คนตรงข้ามเขาอาจจะสัมผัสไม่ได้ถูกไหมนะครับ คุณต้องแสดงออกให้เขาสัมผัสได้ว่าเขารักคุณ คุณรักเขาแบบนี้ความรักมันจะไปได้ไกลนะฮะนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ โดยรวมถือว่าแข็งแรงดีนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องของระบบย่อยอาหาร และการพักผ่อนนะครับที่ไม่ได้เพียงพอเนี่ย การทำงานหนักเกินไปเนี่ยนะครับ จะทำให้ร่างกายคุณอ่อนแอลงได้มากในเดือนนี้ ผมขอแนะนำให้คุณหาเวลาพักผ่อนนะครับ หรือทำกิจกรรมอะไรที่ช่วยลดความเครียดนะครับ เช่นการทำสมาธิหรือออกกำลังกายดูบ้างนะครับ โชคลาภในเดือนนี้นะครับ โอ้โห พอมีเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ คุณอาจได้รับของขวัญนะครับ หรือโอกาสพิเศษพิเศษเนี่ยจากคนใกล้ชิดนะครับ แต่ไม่ควรคาดหวังนะ พอดีฟังจากผมโอ้โหคาดหวังสูงตั้งเป้าเลยว่าต้องมีใครเอาอะไรมาให้ฉันแน่ๆเลยในเดือนมกราคมนี้นะครับ อย่าคาดหวังสูงนะครับ แล้วก็อย่าคาดหวังว่าของสิ่งนั้นนะครับ ต้องเป็นของล้ำค่าของใหญ่นู่นนี่นะ ผมบอกเลยว่าน้ำใจคนเราอะครับ ต่อให้ของนั้นไม่มีมูลค่าเลยเนี่ย มันประเมินมูลค่าไม่ได้หรอกผมบอกไว้ก่อนนะครับอย่าไปตีมูลค่ากับน้ำใจคนเลยนะครับการที่เรามีคนมีน้ำใจมาให้เราเนี่ยไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอย่างไรผมว่าคุณควรภูมิใจคุณควรดีใจไว้เถิดนะครับ ดีที่สุดนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับในเดือนนี้นะครับ ทำบุญลองทำบุญนะครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับเช่นบริจาคหนังสือหรือทุนการศึกษานะครับไปไหว้พระขอพรนะครับจากพระแม่ลักษมีหรือพระพิฆเนศนะครับเพื่อเสริมดวงด้านการงานและการเงินนะครับ สวดมนต์นะครับอยากให้สวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่นะครับสวดเป็นประจำเลยนะครับเพื่อเสริมเสน่ห์และก็ความสำเร็จนะครับ ใดๆเลยนะครับผมมักจะย้ำมาทุกคลิปนะครับไม่ว่าเราจะทำบุญขอพรไหว้พระสวดมนต์นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำเป็นอันดับแรกนะครับท่านต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับบิดามารดาให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุข happy ending นะครับดูแลท่านให้ดีนะครับแล้วขอพรท่านให้อวยพรให้นะครับเป็นเดือนแรกของปีเป็นสิ่งดีขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ประสบความสำเร็จอะไรก็ว่ากันไปนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านค่อยออกไปขอพรหรือว่าไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตามที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็เงินเหลือกินเหลือใช้จากการดูแลครอบครัวนะครับดูแลบิดามารดานะครับก็แบ่งออกมาทำบุญตามที่ผมแนะนำแค่นี้บุญที่คุณได้รับพลังมหาศาลอะไรต่างๆเสริมดวงบารมีเสน่ห์โชคลาภการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเด่นมากๆนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยนะครับอยากจะเตือนว่าอย่าประมาทในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์กับคู่รักความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับอย่าเชื่อใจคนแปลกหน้าจนเกินไปนะในเดือนนี้นะครับ โดยภาพรวมเลยผมขอสรุปเลยนะครับปีกุนในเดือนมกราคม 2568 นี้นะครับคุณจงก้าวไปข้างหน้านะครับอย่างมั่นใจนะครับใช้ปัญญาและความอดทนเป็นเกราะกำบังนะครับแล้วชีวิตคุณจะเปี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสำเร็จอย่างแท้จริงแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ